ำด้วยกันนะคะ
นะคะลงเลยนะคะ
พร้อมลงเลยค่ะมาลงสระนะ ชัดชัดดี
นอนลงไปเลยนะ
ชัดแจ๋วดีค่ะ
นอนไปเลยค่ะ
ตามสบายเลยค่ะ
เย็น
ดูสิพี่ๆคนไหนจะมาคนแรกมาให้กำลังใจน้องเฌอแตมคนแรกกันนะคะ มาดูกันค่ะ แจ้งเตือนขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวมารอพี่ๆกันนะคะ วันนี้น้องเฌอแตมมาไลฟ์เร็วนิดนึงเนาะ ไม่รู้จะมีพี่ๆเข้ามาหรือเปล่านะคะ มารอลุ้นกัน น้องเชอมา โอ๊ย มีพี่ๆเข้ามาแล้ว สวัสดีค่ะ ไม่รู้พี่ก็ พี่ๆทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ อ้าว พี่มาแล้ว สวัสดีค่ะ อุ้ย พี่อินอินไปช่องป๊าป๊า สวัสดีค่ะ พี่อินอิน โอ้ พี่ใบบัว สวัสดีค่ะ
ป๊าป๊าหนูปวด
พี่ใบบัวบอกว่าพี่ใบบัวมาคนแรกอ้าวมาก่อนเลย
เอ้ามาก่อนเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
พี่ๆรอแป๊บหนึ่งนะคะ น้องปวดฉี่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะพี่ใบเตยอ้าวพี่
ห้ามให้พี่พี่เห็นนะ
พี่อินอินก็มาช่องหม่ามีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สองคนเท่ากันเลย ฝากพี่ๆกดไลค์ให้หน่อยนะจ๊ะ เข้ามาแล้วเนอะ วันนี้ไปเที่ยวไหนกันมาบ้าง บ้างไหมคะพี่ๆ หรือบ้านใครฝนตกไหม วันนี้ร้อนกันไหมคะพี่ๆ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ นะเฌอแตมมาเล่นสระน้ำค่ะวันนี้
หนูไม่อยู่ค่ะ <laughs> แกล้ง
มาค่ะ ไปเลยค่ะ
หนูแกล้งพี่พี่
อ๋อ แกล้งพี่ๆมาแล้วค่ะ ลงสระแล้วค่ะ อืม เตรียมลงสระกับป๊าป๊าแล้วค่ะ หนูไปญี่ปุ่นมาค่ะ แต่ตอนนี้กลับมาแล้ว อ๋อค่ะ สนุกไหมคะ
ยำยำ
ฝนตกก็หนักอยู่นะ อ๋อเหรอคะ บ้านน้องเฌอแตมยังไม่ตกค่ะ อืม วันนี้เล่นสระน้ำค่ะ พี่ๆกลับไป พี่แตงกับเจตานกลับไปเมื่อวันเมื่อวานค่ะ เมื่อวานก่อน เมื่อวานเสาร์ อุ๊ย สวัสดีพี่ๆนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ พี่ๆที่เข้ามาแล้วแม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเฌอแตมกันด้วยนะคะ โอ้ อากาศเย็นนะน้องเชอ ลมเย็นๆนะคะเนี่ย สนุกมากเลย พี่ไปบอมไปกี่ไปมากี่วันคะเนี่ย อืม บ้านหนูฝนตกปล่อยๆ อ๋อค่ะพี่อิน บ้านตกที่บ้านฝนตกปล่อยๆ บ้านน้องเฌอแตมก็ครึ้มมานะคะ แต่ก็ยังไม่ตกลูก อืม ใช่ไหมคะ เนาะ โอ้สนุกค่ะวันนี้เขาเล่นสระน้ำ
พี่ลืมลืมขยับเข้ามาอีกหน่อย
ได้ถ้าไหนก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่พิงค์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ฟ้าใส พี่ฟ้าใสคนสวยพี่พิงค์เองนะคะสวัสดีค่ะ พี่พิงค์น่ารัก
ไม่หมดเราต้องเติมได้ เติมน้ำ
พี่ๆที่เข้ามาแล้วแม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเฌอแตมกันด้วยนะคะ วันนี้น้องเฌอแตมก็เลยอู้ไปพี่ใบบัวไปญี่ปุ่นมาห้าวัน <laughs> อันนี้น้องเฌอแตมก็เลยเล่นสระว่ายน้ำกับป๊าป๊าค่ะ <laughs> สวัสดีพี่ๆเจ็ดสิบท่านนะคะ <laughs> สนุกเขาละค่ะพี่ๆ สนุกไหมคะน้องเฌอแตม พี่อินอินถามสนุกไหมคะ ดูฟัง
พี่ด่า พี่ด่า
ฟังจากเสียงได้เลยค่ะพี่ๆ สนุกไหมสนุกดูจากเสียง <laughs> ระวังระวัง โอ้ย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 ระวัง โอ้ยโอ้ย สนุกไหมคะพี่ถามสนุกไหมลูก พี่อินถามน้องเฌอแตมสนุกไหม
เดี๋ยวออกแล้วมาเล่นทางนี้ก่อน
อ่ะ
มาเล่นทางนี้หน่อย
เนี่ยบ้านน้องเฌอแตมแดดออกอีกแล้วค่ะเดี๋ยวก็ครึ้มเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็แดดออกเงี้ยค่ะพี่พี่
ฝนตก ฝนตกฝนตก
เอาผ้ามาบังกันบังได้ไหม
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวป้าแล้วรอผ้าที่อยู่บัง
ไปไปได้ได้ปะ ไม่เคยเห็นน้องเฌอแตมเด้งในน้ำเลย สวัสดีค่ะพี่อินโอพี่พี่
ก็หนูมันเล่นน้ำอ่ะ
ค่ะน้องมาเล่นนะพี่ถามพี่พี่บิงถามสนุกไหมคะสนุกค่ะ มาเล่นน้ำกับน้องเฌอแตมไหมคะ
บังให้หน่อย
ป๊าป๊าเอาผ้าบังบังแดดค่ะพี่พี่ตอนแรกไม่ได้ดันเข้าไปข้างในอีกค่ะ อืมสนุกใหญ่เลยค่ะ
น่าล้มหน่อยแล้ว
ว่ายน้ำดีกว่า
ว่ายน้ำหน่อยดำน้ำหน่อยดำน้ำยังไง
หนูดำไม่เป็นหนูดำไม่ได้ถ้าเกิดเป็นตาแบบเนี้ย
ฮะ
ไม่เอา เดี๋ยวตาหนูก็แตกอีก
อือฮึ
เดี๋ยวตาหนูก็มองไม่ค่อยเห็น
ทำไมอ่ะ
เล่นน้ำกันเล่นน้ำกันเล่นน้ำกัน
<chuckles> น้องเฌอชวนพี่ๆมาเล่นน้ำด้วยกันค่ะ น้องเฌอแตมได้แค่ บนบก แต่ทำไมน้องเฌอแตมไม่เด้ง อะไรอะ สนุกค่ะสนุกนะคะพี่พิงค์
เล่น
ป๊าป๊าจะลงไปกับหนูอ่ะ
อ้าป๊าป๊าอันนี้ป๊าป๊ามาลงเล่นน้ำกับน้องเฌอแตมด้วยนะคะ เด้งในน้ำเลย
เพื่อนเราคืออะไรนะว่าโอ๊ย
โอ๊ย
ค่ะ
อุ้ยเย็นอ่ะ
เป็น
น้ำเย็น น้ำเย็นนะ โอ้ย
อือฮึ แกล้งป๊าป๊านะคะ อ๋อแล้วเธอจำเต้นเมลอนโชว์พี่หน่อยเดี๋ยว ได้ได้เออได้ได้เนี่ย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  <chuckles>
ป๊าป๊าอยากให้หนูกระโดดใส่เหรอ
อ่ะก็หนึกใส่ป๊าป๊าอ่ะนั่นนั่นนั่นค่ะ
ตายหน่อยแล้ว โอ้ยไม่เอา
แป๊บนึงนะคะพี่พี่
ไม่โดนเลย
จริงๆต้องเอาน้ำใส่หน่อยนะเนี่ย
พอประมาณพอค่ะ
ต้องเอาน้ำใส่
โอ้ยขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ
อุ้ยหนาว
ไม่หนาวเลย
เออ
มีพี่ส่งอิโมจิมาให้ด้วยขอบคุณค่ะกด กดหัวใจให้ด้วย
ป๊าป๊าหนูไม่เอาปิดหู
ทุกปีน้ำยังไม่เข้าหู
อืม
ผมใครอ่ะ
อะไร
เนี่ย
ไม่ใช่อันนี้เป็นเส้นไอ้นี่ลูก
จริงไม่ได้
เส้น เฮ้ยไม่ใช่ดึงเดี๋ยวรั่ว
จริงเหรอ
อืม
มีเพื่อนนะ ป๊าป๊า จับหนูนอนแดเหมือนเขาหน่อย
<laughs> ดูค่ะดูค่ะ เฌอแตมน้ำเย็นไหมน้องเชอพี่ถามว่าน้ำเย็นไหมคะ
เนี่ย
น้ำเย็นไหมคะ
น้ำเย็น
น้ำเย็นไหมพี่พี่ถามน้ำเย็นไหมคะ
น้ำเย็น
เย็นค่ะ
น้ำเย็นค่ะ
เย็นไหมคะ
อยากให้หนูเอาใส่เหรอคะ
<laughs> ไม่เอาเดี๋ยวเปียก
โอ้สวัสดีพี่ๆหนึ่งร้อยสองท่านกันลูกสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีพี่เลยสวัสดีค่ะ
ฝากพี่ๆที่เข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเฌอแตมกันด้วยนะคะ พี่ๆมาเล่นน้ำกับน้องเฌอแตมไหมคะ
เอามาสิมา ป๋าจับผม
อย่าให้หนูหล่นนะ
ค่ะ
อย่าปล่อยนะป๊า
เออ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  ลองลอง ลองฝึกสิลูกฝึก
เอาป๋าจับอยู่
ลอยตัว
ป๋าจับอยู่
<laughs>
อย่าแกล้งนะ บอกว่าอย่า
โอเคยัง
อย่าปล่อย
ไม่ได้ปล่อยเอา
ค่ะค่ะพี่อินอินสวัสดีค่ะ
แล้วนี่นอนทางนี้ก็ได้นอนทางนี้
<laughs>
หนูลื่นอ่ะ
ลื่นไง
เปิดเทอมกันวันไหนคะพี่พี่
อ่ะพี่น้ำเข้าปากเหรอ
น้องเฌอแตมเปิดวันที่สามสิบค่
อะไร
มันแหวะ
ะ
ป๊าป๊าอ้าปาก
ไม่เอา
หนูไม่ได้เอาน้ำใส่ อ้าปากให้
เออ
อ๋อของ
หนูดู
ของพี่อินอินเปิดตั้งวันที่หนึ่งเนี่ยดีจังเลยค่ะ
ป๊าป๊าใครว่ายน้ำถึงตรงนั้นก่อนชนะ
หนึ่งสองสาม
ตรงนั้น
<laughs> กำลังแข่งว่ายน้ำกับป๊าป๊าแล้วค่ะ
ไปถึงก่อน ไปถึงก่อนนะ
โอ้ดูหัวเราะ
ป๊าป๊าขอไว้ค่ะ ป๊าป๊าตก
ดูหัวเราะเถอะค่ะพี่พี่
ป๊าป๊า ยื่นมือไปให้ถึงใครยื่นไปถึงก่อนสินะ
หนึ่งสองสาม
ต้องถึงตรงต้องถึงตรงเส้นเนี้ย จะถึงนะ
ไหนเส้นไหนลูก
เส้นเนี้ย
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ตรงนี้มีอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ นี่
เส้นนี้
ปลา เย้ เฮ้ยไม่มี
อืมแล้วเป็นตัวอะไรอะเราเห็นมองกันข้างนอก
เป็นเงาเราหรือเปล่าเพราะเงาเราจริง
ใช่ไหม
นอนแบแล้วนะ
นอนเลย
ข้างบนนะ
ร้องน้องเฌอแตมเหมือนนางเงือกน้อยเลยค่ะ <chuckles>
นางเงือกเหรอ
ขอบคุณค่ะ
แต่ถ้ามันกระโดดขึ้นไปสามสูง
โอ้โห น่ารักจัง พี่เขาบอกว่าน้องเหมือนนางเงือกน้อยเลย
โอ้ ใช่
พี่พี่นินไม่ได้ไปเที่ยวไหนเหรอคะ
<laughs> โอ้ย เข้าหู
กินข้าวหรือยังเอ่ย
หนาวไหมเนี่ย
ไม่หนาว
อืม
โอ้โห
<chuckles>
เย็นสบาย
นี่เย็นสบายด้วยค่ะป๊าป๊าบอกหนาวน้องเฌอแตมบอกว่าไม่หนาวค่ะเย็นสบาย
หนาวไหมเนี่ย
ขอบคุณค่ะพี่อิน
ไหน
อยู่บ้านค่ะ
น้ำอุ่น
เออ
เราเอาไข่จุ่มลงไป
ไม่ได้มีแพลนไปเที่ยวไหนใช่ไหมคะ
หนูไม่ทอด
ใช่
อ๋อพี่อินบอกว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ กินข้าวกันด้วยนะคะ เหมือนฝนครึ้มมานะคะเนาะ
พูดพูดพูด อันนี้คืออะไร
ไหน
อุ้ย ก็เขียนได้ด้วย <laughs> น้องเชื่อแต่ลองเขียนดู
ไหน
ข้างล่างอะลูกที่เป็นสีฟ้าอ่านั่นแหละ เห็นไหม เขียนได้ด้วย
อือฮึ
มันคือฟองอากาศ
เหรอ
คือฟองอากาศใช่ครับ
ว่าได้ไหม
วาดได้ด้วย ฟองอากาศวาดได้
สวัสดีพี่ๆหนึ่งร้อยสิบเจ็ดท่านนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยน้องเชอ
สวัสดีค่ะน้องเชอ น้องเชอ
พอพี่ๆมาเล่นสระน้ำด้วยกันค่ะ
น้องเชอพี่พี่มาเลย ไปปักมือมาเล่นกัน
ไปเล่นสระน้ำกับน้องเฌอแตมนะคะวันนี้ไม่มีเพื่อนเล่นเลยป๊าป๊าลงไปเล่นด้วยค่ะ
ป๊าป๊าหนูวาดรูปคน
ฮะ
อ๋อค่ะลูกอ๋อของ
เอาน้ำ
ของ อ๋อกินข้าวกันตอนหกโมงใช่ไหมคะ พี่อินอินค่ะ
ว่าอากาศจะไม่ใช่หน้าฝนแล้วอะ
อืม
หน้าฝนก็หายไป
อ้าวพี่ฟ้าใสสวัสดีค่ะไม่เป็นไรเลยค่ะ เพิ่งจะเริ่มไลฟ์ค่ะขอบคุณนะคะ
สีเยอะ
ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ
เปิด
หนูหนูเล่นเล่นสระน้ำอยู่ค่ะ
ฝั่งนั้นก็มี
อยากเล่นมากอยากเล่นมาหลายวันแล้วแต่พอดีน้องเหมือน
ว้าว
ไอไอนะคะมีน้ำมูกก็เลยไม่ได้ให้ลง
ศิลปะที่ป๊าป๊าทำเองเหรอ
นี่ศิลปะ วาดรูปเนี่ย
ไหน
เนี่ยตรงนี้วาดได้ แต่น้องเฌอแตมลองวาด อ่าเห็นไหม <laughs> เป็นฟองอากาศไง ลองวาด ลองวาดรูปอะไรจะเป็นรูปอะไร รูปเหมียว <laughs> รูปแมวเหมียว
เออมีแค่ข้างมีหนวดแค่ข้างเดียว
อืม
มันต้องมีสองข้างไม่ใช่เหรอ
แมวเหมียวเหรอแมวเหมียวต้องมีหนวดสองข้าง
เหมียวเหมียวเหมียว
เหมียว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 
เหมียว
วันนี้ฝนจะตกไหมเนี่ย
<laughs> ทำให้พี่ๆดู ทำให้พี่ๆดู
ฝนจะตกไหมเอ้ยเป็นแมวเหมียวค่ะเห็นไหมคะพี่ๆเห็นแมวเหมียวกันไหมเอ่ยขอบคุณนะคะสำหรับอีโมจิ
<laughs> ทำเป็นแมวเหมียว
ป๊าป๊าเป็นไงทำเนี่ย
<laughs> อ๋อ ให้ป๊าป๊าเป็นแมวเหมียวด้วย
แม่ไม่ฟังอากาศไปไหนแล้วว่าได้อะ
ค่ะ
เออ เอาไม่เออไม่
นี่เกิดน้ำเต็มเต็มนี่โอ้โห น้ำแรงเหมือนกันนะเนี่ย
วันนั้นวันนั้นใส่เยอะอยู่
มันขึ้น โอ้โห
วันนั้นที่เขาเล่นกับพวกพี่เขาใส่เกือบเต็มเหมือนกัน
ขึ้นโดดต่อ ไปหาหลา
โอ้
กระโดด
เป็นคลื่นโอ้
หนึ่งก็เป็นคลื่นคลื่นใหญ่
โอ้
ขึ้น
แม่ไปอ่านคอมเมนต์วิดีโอหนู ดูหนูเคยพูดว่ารอไลฟ์แม่อ๋อเหรอคะ
คลื่นนี้เหรอ
ขอบคุณค่ะพี่ฟ้าใส อ่าวันนี้มาไลฟ์แล้วนะคะสวัสดีพี่ๆหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดท่านนะคะ ฝากพี่ๆเข้ามาแล้วแม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเฌอแตมกันด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ขึ้นมาเลย
คือซัดไปอืม
นี่วันนี้เล่นสระน้ำกับป๊าป๊าสองคนค่ะ
อื ม
วันนี้พี่ๆไม่ได้มานะคะ
อืม ขึ้นไปอืม
อ๋อพี่หนูฟินฟินกดติดตามแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะน่ารักจังเลยน้องแตม love you พี่หน่อยขอบคุณค่ะ กล้องป๊าป๊าด้วย
love you love you love you
ขอบคุณนะคะ พี่บอกกดติดตามแล้วน่า
love you ไหมคะ
รักที่สุดเลย
Love you
พี่หนูฟินฟินค่ะสวัสดีค่ะอ่ะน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 ่ะ
เราจะเอาขึ้นใหญ่เข้าไป
โอ้
เธอต้องเจอคลื่นฉัน โอ้โห
<chuckles>
จะทำสัก ไม่โดน
แกล้งป๊าป๊าแล้วค่ะ
โอ้ย แม่ พ่อป้าหัว
เจอเจอขึ้นใหญ่ไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะพี่ฟ้าใสค่ะ
หนาวอ่ะ
ป๊าป๊าหนาวแล้วลูก
มาเล่นต่อ
เล่นกับมามิ
เล่นมันขึ้นกัน
เล่นกับมามิเลย ไม่เอาแล้วป๊าหนาว
โอเค
หนาวหนาวหนาว
แม่ มาเล่นกันหนูเร็ว เอาเถอะ
<chuckles>
หนูรู้ว่าแม่ไม่เป็นประจำเดือนแล้ว
ขอบคุณนะคะสำหรับหัวใจนะคะ
แม่วันนี้แม่เป็นประจำเดือนเหรอ เป็น
เอ็นดูเฌอแตม เอ็นดูเฌอแตมค่ะ
เขาบอกว่า
ให้ไปหยิบเสื้อผ้าให้ก่อนไหมคะป๊าป๊า
ตอน
เป็นสภาพ
เออไปเอาเสื้อผ้าให้ป๊าก่อน ดูไป
ไม่ไปไม่
เดี๋ยวมามีจะลงแล้ว
ออกมาออกมาออกมา ลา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  ตึ้งตึ้งตึ้ง
เดี๋ยวเรามามีแป๊บนะคะมามีกำลังไปเปลี่ยนเสื้อผ้าจะลงกับน้องเฌอแตมนะคะ ใครอยากเห็นมามีลงบ้าง น้องเฌอแตมไม่หนาวแล้วป๊าป๊าหนาวแล้วเนี่ย นะ พี่ฟ้าใสคนสวยบอกน้องเฌอแตมน่ารักขอบคุณค่ะ ผมชื่อ ทีตัส ใช่ไหมครับ
พี่พี่สาวจำได้นะ พี่พี่สาวอะหายไปนานเลยนะคะ
แม่แม่จะเปลี่ยนชุดใหม่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ค่ะ แม่ลงเลย
<chuckles> เดี๋ยวมามีลงเลยค่ะ
ลงเลยเหรอ
ใช่
ใช่
ค่ะ
มาดูมามีลงนะคะ
มา
พ่อหนาวน้องบังคับพ่อไม่ได้บังคับค่ะ
แม่ลงมาสิคะ
<chuckles>
ค่ะ
อ่าดูครับมามีกำลังจะลงแล้วค่ะ
กลัวผมเปียกไงคะ
ชิว ชิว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 
เดี๋ยวสระผมไปเลยดีกว่า
มามีลงไปเร็วหนึ่งสองสาม
ไม่ใช่เดี๋ยวเท้าเปื้อนเดี๋ยวล้างเท้าก่อนค่ะ
โอเคเท้าหนูไม่เปื้อนแล้ว
<chuckles>
มาแล้วจ้า
เราไปกันค่ะ
ค่ะว้าว น้ำเย็นเลย
อ๋อพี่อินบอกว่าประดิษฐ์ของเล่นอยู่ค่ะแต่ดูน้องเฌอแตมไปด้วยค่ะ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ว้าว
น้ำเย็น <chuckles>
น้ำเย็นนะน้องเชอเดี๋ยวน้องเชอก็ต้องขึ้นแล้วนะคะ
น้องเฌอแตมบอกไม่เย็น
น้องเชอก็ต้องขึ้นแล้วนะ เล่นแค่นี้พอ น้ำได้อยู่นะ น้ำเย็นเลยละค่ะ
แม่นอนมาทั้งตัวเลย
อ๋อนอนเลยนอนทั้งตัวเลยค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ได้เดี๋ยวมันเปียก
ชุดเปียกก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
โอ้ยแม่ชุดแม่เริ่มกลายเป็นสีแดงอ่ะ
อ่าชุดเปลี่ยนสี <chuckles>
ชุดหนูไม่เป็นสีแดง
ของน้องเฌอแตมเป็นสีชมพูไงคะ พี่ฟ้าใสบอกน่ารักค่ะ ดูค่ะไปแกล้งมามีแล้วค่ะ <laughs>
ให้ให้แม่ตัดผมไปด้วยอ่ะ
เนาะ
แม่บอกว่าแม่อยาก
ว้า
จำได้ค่ะเมื่อกี้แม่ยังพูดอยู่เลยค่ะว่าพี่ทีตัสจำได้ค่ะ
ฝึกตีน้ำค่ะ
อืม
เหนื่อยไหม เอาก็ไม่
เอ้า
พี่ฟ้าใสเขาบอกว่าให้น้องเฌอแตมร้องเพลงได้ไหมคะ เอาเพลงอะไรดีอะคะลูก
จะฟังเพลงอะไรคะถาม
เพลงอะไรนะ โอ้โหถึงไม่ต้องให้อะไรช้านก็มา
โอ้ย
<laughs>
มาก ไม่ตักเลยเนี่ย เรียก
ป๊าป๊าเอาไป
จ๋า เอาอะไรคะ
ค่ะ
อย่า
ห้องน้ำลึกไป
อ้าวไปนอนที่ก้นแล้วค่ะ
แจ๋ม
มามีหลับไปแล้วค่ะ มามีนอนหลับไปแล้ว
ยังไม่ลา
อ๋อ
หนึ่งพฤศจิกาค่ะอ๋อเปิดหนึ่งพฤศจิกาเหรอคะ
อยากเล่นต่อ คิดว่าแม่ทำได้ไหม ทำมาได้อะ